วันนี้ผมนำท่านผู้ชมครับทาง BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับมาติดตามเรื่องของ เต็งหนึ่งกุนซือลิเวอร์พูลซึ่งหลายคนรวมทั้งผมด้วย ไม่ค่อยรู้จักหรอกครับอันนี้เป็นความสัตย์จริงยอยักษ์กรันเนื่องจากว่าใครวะมันจะมีเวลาไปดูฟุตบอลโปรตุเกสอะไรขนาดนั้นนะครับผมนี่ก็ว่ากันว่าบ้าบอลสุดขั้วหัวใจเหมือนกันก็ การจะแบ่งปันเวลาไปดูบอลโปรตุเกสนี่ก็คงเหนื่อยหน่อยแต่ตอนนี้ต้องโฟกัสไปแล้วก็ไปหาข้อมูลกันมาเกี่ยวกับ กุนซือคนนี้ที่ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งของกุนซือคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็คือรูเบนฟิลิเป้มาเกสอาโมริมนะฮะนี่คือชื่อเต็มของเขาณสงขลาด้วยนะครับเผลอๆมีโมฮัมเหม็ดมุตตาฟาอับดุลลารูเบนฟิลิเป้มาเกส อาโมริม <laughs> อุ้ย มันยาวอย่างนี้เนี่ยนะครับก็ แกเป็นคนหลายเหมือนนะฮะสำหรับอาโมริมเป็นคนที่เหมือนเจอราร์ดบัตเลอร์ เหมือนอาดาตูราน แล้วก็เหมือนกับ เดชาโคนาโลรู้จักไหมใครเดชาโคนาโลนะครับพี่เจ๋งบิ๊กแอด <laughs> โอ้ชื่อเจงแกคือเดชาโคนาโลนะครับก็ตอนนี้ ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ถูกโฟกัสอยู่ในเส้นทางว่าเป็นเต็งหนึ่งแล้วที่จะเข้ามาคุมลิเวอร์พูลหลังจากที่ชาบีอลองโซนั้นประกาศที่จะอยู่ต่อนะครับกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปในซีซั่นหน้าเพราะนั้นทีนี้ควันมันก็ขโมงตัวเต็ง3อันดับแรกของลิเวอร์พูลตอนนี้โดยส่วนใหญ่ขยำรวมมาแล้ว 1. รูเบนอโมริม 2. โรเบโตเดชาบี้นะครับแล้วก็3ยูเลียนนาเกิลส์มันนี่คือ3คนแรกส่วนที่เหลือเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนะครับก็เคยทำคลิปให้ท่านดูแล้ว ทีนี้ Sporting Lisbon เนี่ย เคยจ่ายเงินชดเชยถึง10ล้านยูโร เพื่อดึงกุนซือคนนี้เข้ามาทำทีมนะฮะเมื่อ 4-5 ปีก่อนท่ามกลางกระแส วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงว่าคุณไปเอามาได้ยังไงกับคนอายุ35ขวบ ซึ่งไม่มีประสบการณ์อะไรเท่าไหร่เพิ่งคุมทีมชุดใหญ่ไปได้แค่13เกม แล้วก็ดึงตัวเข้ามา ก็หนึ่งในนั้นเนี่ยคืออดีตตำนานของ Sporting Lisbon อย่างหลุยส์ฟิโก้ก็ออกมาพูดครับบอกว่าในตอนนั้นว่าเฮ้ยคุณทำอะไรลงไปนะครับแต่ว่า <coughs> สุดท้ายแล้วน่าสนใจครับในการทำงานของเขาเพราะว่า ฮีโร่ของเขาเนี่ย ก็คือ มีคนเคยไปถามว่าฮีโร่ของคุณคือใครฮะ เขาไม่ได้ตอบว่าเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาหรืออะไรเขาบอกว่าเป็นยอดกุนซือแต่ฮีโร่ของเขาคือโชเซ่มูรินโญ่เนื่องจากเขาเคยเรียนคอร์สที่เป็นโค้ชเนี่ยที่มหาวิทยาลัย การสอนฟุตบอลนะฮะมหาวิทยาลัยในลิสบอนนะครับนั่นก็คือ Faculty of Human Kinetics เรียนที่นั่น มูรินโญ่เป็นคนอบรมเขาเคยถูกสเปอร์ทาบทามมาคุมทีมแล้วนะฮะครั้งหนึ่งตอนที่ อันโตนิโอคอนเต้เนี่ยออกไปจากทีมณเวลานี้เขามีเงื่อนไขในการฉีกสัญญาจากเดิมเราเห็นอยู่ที่17ล้านยูโรตอนนี้ข่าวมาบอกว่า15ล้านยูโรบางข่าวบอกว่า 12.9 ล้านยูโรด้วยซ้ำแต่ที่แน่ๆในช่วงซัมเมอร์หน้าคือ 2025 ค่าฉีกสัญญาเขาจะลดลงเหลือ10ล้านยูโรแต่ไม่ทันแล้วฮะเชื่อว่าไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีทีมยักษ์ใหญ่ที่อยากได้โค้ชอยู่ถึง3ทีมนะก็คือลิเวอร์พูลไบเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาตอนนี้ในฤดูกาลนี้นะครับอโมริมเนี่ยคุมทีมไปแล้ว44นัดเพิ่งจบไปเกมล่าสุดเมื่อวันศุกร์44นัดทุกรายการนะฮะชนะ33เสมอ6แล้วก็แพ้5ยิงได้119ประตูนะครับแล้วก็เสียไปแค่43ลูกเท่านั้นนี่คืออโมริมทีมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำทีมได้แชมป์ฟุตบอลลีกนะฮะของโปรตุเกส1สมัยนะเป็นแชมป์ทาก้าดาลิก้าทาก้าดาลิก้าคือฟุตบอลลีกครับนะฮะ2สมัยแล้วก็ซูเปอร์ทาก้าคานดิโอเดลโอลิเวรานะครับหรือว่าคอมมูนิตี้ชิลด์อีก1ครั้งนะครับนี่คือส่วนผสมของความสำเร็จของกุนซือวัย39ปีคนนี้เราไล่เรียงกันไปนะครับว่าเขาเนี่ยสมัยเป็นนักฟุตบอลเล่นในตำแหน่ง midfield play เล่นกองกลางแล้วสามารถเล่นวิงซ้ายและวิงขวาก็ได้เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเล่นฟุตบอลของเขาที่แอตเลติโกคัลเจอร์เล่นที่เบนฟิก้าแล้วก็ไปที่เบเลเนเซสนะครับจากนั้นเขาก็พัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งได้สัญญาฉบับอาชีพฉบับแรกนะครับอมริมเล่นที่เบเลเนเซสกับทางอาเวอร์กาประเดิมสนามเมื่อปี 2003 นะฮะแล้วสุดท้ายจนแล้วจนรอดเนี่ยเจ้าตัวก็ย้ายมาได้เล่นกับเบนฟิก้าทีมใหญ่ประสบความสำเร็จในการเล่นที่ขึ้นมาเล่นที่เบนฟิก้าเขาเคยมาเล่นที่แอนฟิลด์1เกมในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับยูฟ่ายูโรปาลีกก็ในเมื่อ14 ปีก่อนซึ่งครั้งนั้นมาแล้วก็แพ้ไป1-4ผมเคยนำรูปลงไปให้ท่านได้เห็นแล้วนะครับที่เขาปะทะฝีเท้ากับเฟร์นันโด ตอเรสสุดท้ายแล้วเขาบาดเจ็บที่หัวเข่าทำให้ต้องเลิกเล่นนะฮะสุดท้ายแล้วก็ต้องแขวนสตั๊ดไปเขาติดทีมชาติ14 เกมนะครับสำหรับทางอโมริมนะครับเริ่มต้นเป็นกุนซือผู้จัดการทีมกับคาซาเพียในระดับดิวิชั่น3นะครับแล้วก็ต้องลาออกอย่างรวดเร็วเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของใบอนุญาตการเป็นโค้ชจนกระทั่งได้มารับงานคุมทีมสำรองนะฮะคุมทีมสำรองก่อนนะกับทางบราก้าเมื่อเดือนกันยายนปี 2019 จากนั้นเนี่ยบราก้ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมก็คือริคาโด ซาปินโต ถูกปลดออกจากตำแหน่งก็เลยไปเอาโค้ชคนนี้ขึ้นมาเอาอโมริมขึ้นมาเรียกว่าโปรโมทขึ้นมาในช่วงเวลานั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่า ตอนนั้นบราก้าเนี่ยอยู่อันดับ8ของลีกอโมริมเข้ามาพลิกสถานการณ์ได้แชมป์ลีกคัพของประเทศด้วยการเอาชนะ FC ปอร์โต้เลย ใช้เวลาในการทำงานนั้น3สัปดาห์ครับถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งซินเดอเรลล่าจริงๆ3อาทิตย์ <laughs> แล้วก็ผลงานนี้ หลังจากคุมบราก้าได้แค่2เดือนเศษๆ คุมทีมได้13นัด ปรากฏว่า Sporting Lisbon หรือ Sporting CP เราเรียกกันเนี่ยนะครับก็เสี่ยงครั้งสำคัญด้วยการไป ยื่นข้อเสนอในการมูลค่าในการฉีกสัญญา10ล้านยูโร ไปให้กับ ทางบาก้า Sporting ก็เลยได้ตัวเขามาเมื่อวันที่4มีนาคม2020ท่านคิดดูนะเป็นช่วงเวลาที่เหลือเชื่อจริงๆและเป็นช่วงเวลาที่โควิดกำลังจะเข้ามาถล่มโลกนะครับ ปรากฏว่าปีนั้น Sporting จบอันดับที่4แล้วก็ได้ไปยูโรปา แล้วในปีต่อมาฮะปี 2020 กับ 21 เหลือเชื่อครับอาโมริม ทำให้ Sporting Lisbon เป็นแชมป์ฟุตบอลลีกของโปรตุเกสครั้งแรกในรอบ 19 ปีไปกระชากออกมาจากอกของผู้ยิ่งใหญ่อย่างเบนฟิก้าหรือว่าปอร์โตนะครับก็ ทำได้สำเร็จนะครับแล้วก็ปีนั้นเป็นดับเบิลแชมป์ด้วยเพราะว่าได้ฟุตบอลลีกครับ สำเร็จ พอปีต่อมาก็ได้แชมป์ลีกครับ2ปีซ้อนผลงานในลีกจบรองแชมป์ แล้วปี 2022-23 ก็เริ่มตกเนื่องจากเสียขุมกำลังสำคัญอาทิเช่นนะฮะชัวปาลินยาอย่างที่เราเห็นเนี่ยที่บาเยิร์นมิวนิกเกือบซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ไปตรวจร่างกายแล้วอะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เซ็นนะครับชัวปาลินยาซึ่งปัจจุบันอยู่กับฟูแล่มเชื่อว่าเดี๋ยวย้าย แล้วก็มาเทอุสนูเญสซึ่งนูเญสเองก็มาอยู่กับวูฟและตอนนี้อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือทีมงานของเขาแล้วก็รวมไปถึงนูโน่เมนเดสด้วยนะครับปีนั้นพวกเขาก็เลยจบอันดับที่4น่าสนใจก็คือฤดูกาลนี้ ฟอร์มของSporting Lisbon ดีจนหลายคนหันมามองนะครับด้วยการที่ว่าณเวลานี้เล่นฟุตบอลลีกไปแล้ว26เกมแพ้2และนำจ่าฝูง อยู่ณขนาดนี้นะครับสำหรับทีมก็ยิงไปเฉพาะในลีกเนี่ย77ประตูณเวลานี้ ก็ จุดแข็งของอโมริมนะครับ จุดแข็งหลายอย่างที่ผมไป ดูมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า จุดแข็งของอโมริมคือการบริหาร บุคคลนะครับแล้วก็การสร้างบรรยากาศที่ดีต่อแต่ละฝ่ายน่าจะเป็นมือประสานเหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นคนที่หลายคนเกรงใจก็ได้นะครับคือสามารถสร้างจิตวิญญาณในความสามัคคีได้สื่อมวลชนบอกว่าไม่เคยได้ยิน ตัวของอโมริมเนี่ยด่านักฟุตบอลผ่านสื่ออันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชแต่ละคนต้องมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับไม่ได้แปลกใจอะไร แล้วก็ขณะเดียวกันแท็กติกของอโมริม เท่าที่ไป ดูมาคือไอ้ยาวๆอ่ะใครบอกดูลีกโปรตุเกสโกหกไม่ได้ดูหรอกนะครับ ไปดูยาวๆเนี่ยหายากมาก แต่ดูจากวิธีการในเกมต่างๆผมดูมาจากการเล่นของอโมริมเนี่ยการคุมทีมของเขาเนี่ยนะครับประมาณ20คลิป20นัดนัดหนึ่งเฉลี่ยประมาณสัก5นาทีมันอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดเพราะนั้นผมจะบอกรายละเอียดตรงนี้มากไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งแท็กติกที่อโมริมเล่นมาโดยตลอดครับนั่นก็คือแท็กติก 3-4-3 โดย formation แต่วิธีการเหมือนกับลองโซ่นะครับก็คือวิธีการของเขาก็คือเล่นปีกเนี่ย เล่นปีกแนบครับ ท่านผู้ชมเล่นเป็นตัวแนบมา นี่นะครับเดี๋ยวผม ให้ตรงนี้นิดหนึ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดชึบชึบ โอเค วิธีการของอโมริมคือแบบนี้ฮะก็คือมิดฟิลด์คู่กลาง2คน วิงเลยนะฮะวิงแบบเต็มๆเลยแล้วก็ใช้เซนเตอร์3คน ข้างหน้าเนี่ยใช้ ปีก invert เป็นตัวแนบแล้วก็หน้าเป้า1คนนี่คือวิธีการที่อโมริมใช้นะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่โดดเด่นของโค้ชในฤดูกาลนี้ของหลายตัวหลายคนแล้วก็สามารถที่จะปรับทั้งเกมรับและเกมรุกด้วยการเล่นวิงสองข้างเป็นหลัก ดังนั้น อันนี้จะเหมาะกับลิเวอร์พูลไหม ก็ มันลักษณะเดียวกับที่ผมเคยอธิบายไปในลักษณะเดียวกันว่าการเล่นของลิเวอร์พูลในปัจจุบันเนี่ย 4-3-3 คือแผนแรกแล้วการเล่นแบบมีเหมือนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเข้าเป็น quarterback อยู่ข้างในคือแผน2ก็เหมือนกับหลัง3คนนี่แหละแล้วข้างบนเนี่ยก็ขยับขึ้นไปมันอยู่ที่รายละเอียดในเกมนะครับแต่แผนแรกของอโมริมคือ 3-4-3 หรือ 3-4-2-1 นะครับ ข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือชีวิตของอโมริมเนี่ยวนเวียนอยู่ในโปรตุเกสนะครับเขาไม่ได้ออกไป อะไรมากมายมีค้าแข้งตอนยืมตัวก็ไปตะวันออกกลาง สิ่งหนึ่งก็คือณเวลานี้เนี่ยถ้าออกจากประเทศตัวเองด้วยวัย39ปีถือว่า ก็น่าจะสมเหตุสมผลพอสมควรนะครับสมเหตุสมผลพอสมควรเกมล่าสุดเนี่ยการเตะฟุตบอลลีกนัดที่27คือโปรแกรม matchday ที่27แต่ว่าเบนฟิก้าเนี่ยขออภัยครับทางสปอร์ติ้งเนี่ยเล่นไป26นะฮะ ลีกนี้จะเล่นทั้งหมด34เท่ากับบุนเดสลีกาสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยบุกไปชนะ อามาดอร่า2-1เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกมนี้ถูกจับตามองเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากว่า เป็นเกมแรกที่อโมริมเนี่ยถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่ง นะถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเพราะนั้น เขาก็เลยถูกโฟกัสเยอะ เกมนี้รายละเอียดของเกมเนี่ย 3-4-2-1 เลยนะครับแล้วก็ กลับมาชนะได้โดนนำก่อน 2-1 แล้วเขาถูกถามเกี่ยวกับ การที่จะมาคุมทีมลิเวอร์พูลอโมริมก็ตอบว่าตอนนี้เขามุ่งเน้นไปที่การคุมทีมสปอร์ติ้งนะฮะแกบอกว่าแกภูมิใจมาก แล้วตอนนี้เรามุ่งหน้าเดียวคือคว้าแชมป์ที่นี่ก่อนในตอนท้ายเนี่ยเรา ก็จะเห็นกันแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่านอกเหนือจากข้อสัญญาที่มีอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความสุขมาก ที่อยู่กับสปอร์ติ้งที่สำคัญก็คือตอนนี้เราจะต้องชนะเบนฟิก้าให้ได้แกเน้นย้ำตรงนี้มาเพราะอะไรเพราะว่าในฟุตบอล2รายการ ที่เหลือณเวลานี้นะฮะ ของทีมเนี่ย ก็คือจะต้องเจอเบนฟิก้า2ครั้งเลยนัดต่อไปในฟุตบอลลีกพวกเขาจะต้องไปเยือนเบนฟิก้านะครับเล่นกับเบนฟิก้าต้องชนกับเบนฟิก้านะครับเปิดบ้านฮะสปอร์ติ้งจะเล่นในบ้านนะเจอกับเบนฟิก้าแล้วจะต้องไปเยือนเบนฟิก้าในรอบรองชนะเลิศนัดที่2ของฟุตบอลถ้วย เพราะนั้นเส้นทางสู่ดับเบิลแชมป์มีเบนฟิก้าขวางลำอยู่เป็นลำใหญ่มากนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นเรือยอชต์เลยไม่รู้กี่ลำนะฮะที่ขวางอยู่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พวกเขานำเบนฟิก้าอยู่1คะแนนนะครับ26นัดมี68คะแนน ส่วนเบนฟิก้าเนี่ยเล่นมากกว่า1นัดมี67ตามแต้ม1นะครับ ก็ อย่างที่บอกแมตช์หน้าเดือดแน่ณเวลานี้ตัวของอโมริมคุมทีมไปแล้วตลอดอาชีพนะฮะ235เกม เขา อายุ39ปีเมื่อวันที่27มกราคมที่ผ่านมา ฉลองวันเกิดหลังจากที่คล็อปประกาศอำลาลิเวอร์พูล1วัน คล็อปประกาศอำลาลิเวอร์พูล ปีนี้วันที่26มกราคมแกเกิดวันที่27อายุครบ39ทีนี้ในการทำงานของเขาในฤดูกาลนี้นะฮะที่พาทีมลุ้นดับเบิลแชมป์อยู่ในตอนนี้เขาตกรอบยูโรป้าแพ้แอตแลนตา และเดี๋ยวแอตแลนตาเจอลิเวอร์พูลนะครับก็ ใช้เงินในการซื้อตัวผู้เล่น59ล้านยูโร ซื้อตัวนะ59ล้านยูโรอันนี้เน็ตแล้วนะครับ ขายไป128ล้านยูโรครับโอ้โหนี่เข้าทาง FSG เลย <laughs> โอ้เข้าทางสุดขีดเลยไม่มีตังค์นะครับ ก็ ประเด็นก็คือตอนอายุ39เป็นยังไง หลายคนมองว่ากุนซือโปรตุเกสมาแล้วจะกลัวแบบจะเป็นแบบอังเดวิลัสโบอาส แต่หลายคนไม่ได้พูดถึงว่ามาแล้วจะเป็นแบบมูรินโญ่หรือเปล่า อันนี้สิ่งหนึ่งก็คือมูรินโญ่มาเชลซีครับตอนอายุ41แล้วมูรินโญ่เองตอนนั้นดีกรีโหดมากโหดแล้วด้วยการเป็นแชมป์ยุโรป2สถาบันใน2ฤดูกาล เป็นแชมป์ยูฟ่าคัพชนะเซลติกเนี่ย แล้วก็เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนะสบายเลยนัดชิงชนะเลิศนะฮะเจอโมนาโก เพราะฉะนั้นแล้วตอนนั้นมูรินโญ่ที่มาพร้อมกับคำว่าคุณเคยเป็นแชมป์ยุโรปแบบผมหรือเปล่า สุดยอดเลยนะฮะมาตอนนั้นเนี่ยโหกู๊ดเมาส์มาก <laughs> แล้วมันเก่งจริง ก็มาจากปอร์โตมาด้วยอายุ 41 แต่ในขณะเดียวกันอังเดริอาสโบอาสก็เดินหน้ามาที่อังกฤษมาเป็น อยู่เชลซีเหมือนกันเหมือนกับเป็นมูรินโญ่ Mark II เข้ามาทำงานแรงกดดันหนักหนาสาหัส มูรินโญ่ทำไม่ดี โบอาสมาตอนนั้นด้วยวัย 34 ปีครับแต่โบอาสก็ประสบความสำเร็จในการเป็น 3 แชมป์นะฮะ ไม่ธรรมดา แล้วก็ พ่วงแชมป์ยุโรปด้วยการเป็นแชมป์ยูโรปาลีก ไม่ธรรมดาจริงๆตอนที่มาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทีนี้ต้องดูว่ามนุษย์ไหลเหมือนอย่างอาโมริมเนี่ย จะยังไงต่อนะครับจะเป็นยังไงต่อตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายนะทั้งหมดที่พูดมาคือประวัติของเขาแล้วก็การที่เป็นเต็งหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการถูกสเปค FSG นั่นแหละผมชอบ <laughs> ชอบตรงที่ว่าไม่มีตังค์เลยแหละครับ วลีที่ทำให้อาโมริมเนี่ย ถูกพูดถึง นั่นก็คือมากกว่าตอนที่เขาพาสปอร์ติ้งเป็นแชมป์อีกนะ ก็คือตอนที่ผู้สื่อข่าวได้ไปถามเขาถามว่า คุณอโมริมนะคุณรูเบนคุณสนใจที่จะดึงคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาหรือเปล่านะฮะ แกบอกว่าอ๋อเราก็ชอบนะเพราะคริสเตียโนโรนัลโดนี่เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมใครก็อยากได้เขาแต่เราไม่มีตังค์ <laughs> ชอบมากเลยมีตังค์ เมื่อไม่มีตังค์แล้วเนี่ยก็แกก็หัวเราะนะครับแล้วก็โด่งดังขึ้นมานี่คือ1ใน2เรื่องที่ผมเคยเขียนเรื่องอโมริมลงที่เพจนะผมไม่เคยเขียนเรื่องเขาเลย นอกจากนั้นนะผมเคยเขียนเรื่องเขาตอนที่เขาเนี่ยพาสปอร์ติ้งได้แชมป์เมื่อครั้งแรกในรอบ19 ปีเมื่อ4 ปีที่แล้ว แล้วอีกอันหนึ่งที่เขียน ก็คือเขียนเรื่องที่เขาพูดถึงโรนัลโดนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านคิดว่าคนนี้เหมาะสมไหม หรือว่าใคร เหมาะสมกว่า อาจจะเป็นฮันซี่ฟลิก ซึ่งผมก็ชอบนะ ซิโมเน่อินซากิมีปัญหาเรื่องภาษาแต่เก่งนะ ยูเลียนนาเกิลส์มัน คิดมากระบบเยอะคิดเยอะก็เก่งนะเป็นหนึ่งในกุนซือดาวรุ่งเหมือนกับพวกอโมริมแล้วก็เหมือนกับโรเบโตเดแชบี้ใครชอบเขาเฮ้ยทำไบตันที่เจ็บเยอะตังก็ไม่ค่อยมีเข้าสเปค FSG ก็พิมพ์กันมาได้หรืออยากได้ตำนานสตีเวนเจอราร์ดกลับมากอบกู้ไว้ก่อนปีนึงเผื่อเขาเปลี่ยนใจมาเรียกเป๊ปไลเดอร์สมาช่วยให้เจอราร์ดจั่วอยู่ข้างหน้าเอาไหม หรือจะเอาเคนนี่เดลกิต return กลับมารอบ3ซูเนตไม่เอานะเว้ย <laughs> นี่แหละประมาณนี้นี่คือ เส้นทางแล้วก็ประวัติ คร่าวๆนะครับของ อาโมริม เต็งหนึ่งที่จะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลแต่จะจบยังไงไม่รู้สำหรับคนหลายเหมือนคนนี้นะครับผม BeeLamsingTV นำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกไอ้ทิศ